สวัสดีค่ะคุณอากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะคุณมีผ้าคลุมสวยๆใส่ไปละลาไปเที่ยวกันหรือยังคะวันนี้แม่ค้าเอาผ้าคลุม มัดหมี่ย้อมครามมานำเสนอนะคะเป็นผ้าฝ้ายนะคะเป็นงานทอมือแท้ๆเลยนะคะลูกค้าหลายท่านเนี่ยถามผ้าคลุมแม่ค้ามาเยอะถามมาเยอะเลยแต่เราไม่มีของนะคะเนื่องจากว่า ผ้าคลุมรุ่นนี้นะคะต้องจองกันเป็นแบบว่าแรมปีเลยนะคะกว่าจะได้มาเพราะว่า มันเป็นผ้าที่ขายดีแล้วก็คนที่ทอเนี่ยก็มีไม่เยอะแต่คนที่อยากได้คนที่ต้องการเนี่ยมันมีเยอะมาก ต้องแบบชนิดที่ว่าถอดกี่ออกมาเลยพอเสร็จแล้วถอดออกมาจากกี่เลยค่ะเพราะมันคือจองกันอย่างนั้นเลยค่ะ เรามาดูคุณสมบัติกันดีกว่านะคะว่ามันมีคุณสมบัติยังไงนะคะเริ่มแรกนะคะก็ต้องบอกว่ามันเป็นผ้าคลุม เราเรียกว่าผ้าคลุมก็ได้เป็นผ้าคลุมไหล่หรือหลายคนอาจจะไปปรับเป็นอย่างอื่นก็ได้นะคะเป็นผ้าฝ้ายนะคะเป็นผ้าฝ้ายแล้วเราไปย้อมครามนะคะลายก็เป็นลายมัดหมี่มีหลากหลายลายนะคะสวยมากนะคะแล้วที่สำคัญผ้ารุ่นนี้มันมีความนิ่มพริ้วทิ้งตัวมากๆมันก็เลยเหมาะมากที่จะเป็นผ้าคลุมนะคะแต่ว่าหลายคนเนี่ยอาจจะเอาผ้าแบบนี้นะคะไป เขาเรียกว่าอะไรนะไปปรับตัดเป็นอย่างอื่นก็ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นกระโปรงเห็นไหมคะคุณถ้าคุณตัดเป็นกระโปรงแบบจีบรอบจีบทวิตเนี่ยมันก็จะสวยงามมากหรือว่าไม่ต้องเอาไปทำอะไรค่ะเป็นเสื้อคลุมนี่แหละเอ้ยเป็นผ้าคลุมนี่แหละสวยสวยมากนะคะแล้วจะบอกเลยว่ามีหลากหลายลายมากๆนะคะนี่อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งลายนะคะเห็นไหมคะเห็นความพริ้วของเขาไหมคะเนี่ยสวยมากนี่ก็ลายสวยนะคะสีครามนะคะครามแท้ๆเลยหรือว่าตัวที่เป็นสีสันนี่ก็สวยเนี่ยอันนี้ตัวอย่างนะคะนี่ ตัวนี้ก็สวยนะคะสีสันสวยเนี่ยสวยตรงนี้ค่ะความนิ่มพริ้ว นิ่มมากนะคะทีนี้เรามาดูคุณสมบัติหน้ากว้างความยาวอะไรแบบนี้นะคะ ความยาวของผ้านะคะยาว2เมตรกว่าๆนะคะเราก็จะเขียนว่า2เมตรก็แล้วกันนะคะความยาว2เมตรเลยส่วนหน้ากว้างนะคะ หน้ากว้างก็คืออย่างเงี้ยค่ะ ลงมาเนี่ยนะคะตัวนี้ 75-80 เซนติเมตรนะคะแล้วแต่ผืนก็ไม่หนีไปจากนี้นะคะประมาณนี้นะคะ เนี่ยสวยงามเลยมีหลากหลายสีมากอยากจะให้คุณดู แต่ก็ต้องบอกเหมือนเดิมว่าค่ะว่างานแบบนี้นะคะมีลายละผืนลายละผืน2ผืนค่ะเต็มที่ไม่ค่อยมีเยอะไปกว่านี้นะคะ มีแค่นี้แหละมีไม่เยอะดังนั้นถ้าคุณชอบคุณต้องรีบทักนะคะเพราะว่ามันเป็นงานทอมือจริงแม่ค้ากว่าจะได้มาครั้งนี้มีแค่20ผืนเอามาให้คุณดูกว่าจะได้20ผืนนี่คือต้องรอเลยค่ะรอตั้งนานนะคะ ทีนี้คุณสมบัติโดยทั่วไปคุณก็ทราบแล้วนะคะทีนี้มาเรื่องราคานะคะราคารุ่นนี้อยู่ที่990ค่ะรวมปลายทางให้แล้วนะคะถ้าใครจะโอนก็940เหมือนเดิมส่งให้ฟรีแบบด่วนๆ1วัน2วันถึงนะคะถ้าคุณชอบคุณก็ดูภาพสไลด์ก่อนก็ได้ดูภาพสไลด์แต่ละผืนแต่ละผืนแล้วก็ทักมานะคะแต่แม่ค้าบอกเลยว่าถึงแม้คุณอาจจะพลาดผืนไหน พื้นไหนก็สวยทั้งนั้นนะคะ คุณหยิบพื้นไหนไปก็สวยนะคะ เพราะว่ามันเหมาะมากที่คุณจะเอาไปนุ่งคลุมปิดพุง <laughs> เหมือนไหมคะ หรือคุณจะไปเป็นของฝากผู้หลักผู้ใหญ่คนที่คุณรักก็เหมาะมากๆเลยนะคะ เพราะว่า มันสวยจริงๆค่ะโอเค เห็นไหมคะ โอเค วันนี้แม่ค้าลาไปแล้วนะคะ ยังไงคุณดูภาพสไลด์แล้วก็ทักมาที่ช่องทางด้านล่างนี้นะคะ ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขเหมือนเดิมค่ะ บ๊ายบาย